ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับนะ เมื่อกี้ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันหลุดเน็ตมันกระตุกนะครับ ผมก็เลยต้องออกมาแล้วก็ reboot เครื่องแล้วก็เริ่มใหม่นะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมพาทุกท่านมาลุยกันที่ location ต่างจังหวัดนะครับ เป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านผีแคระบ้านผีคนแคระนะครับ ซึ่งความอาถรรพ์ของที่นี่นะ เจ้าของบ้านไม่สามารถอยู่ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้บ้านทิ้งไปเลย มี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 บางคนเขารู้ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับนะ แต่ผมจะไม่พูดไปนะครับนะ แต่บ้านจะอยู่ใกล้ทางรถไฟนะครับ มันจะมีเสียงรถไฟวิ่งผ่านนะครับนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ ประวัติของที่นี่ก็คือค่อนข้างโหดนะครับ เจ้าของบ้านไม่สามารถอยู่ได้นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมเข้าไปรอบแรกนะครับ มีเหมือนเหมือนหน้าคนโผล่มานะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ ก็นะครับพี่เพื่อนท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนรายการนะครับ โดเนทเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับนะไปทุกคนลุยไม่การเสียเวลานะครับ ก็ให้คุณแม่ดูลูกให้นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน โคตรหลอนเลยว่ะ สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสี จุตินัง เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เฮ้ย ทุกคนทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ได้ยิน มีเงาครับ เฮ้ย ผมว่าผมเห็นแวบๆเหมือนกันทุกคน แต่เนื่องด้วยรัศมี หน้าต่างกระจกมัน มันมันทำให้ดูเงาดำ อุ้ยเงาดำอุ้ยนั่นไง เฮ้ยทุกคน เห็นเงา เฮ้ยตรงไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สุปินานัง อันนี้เลขเราเห็นกันแล้วนะทุกคนนะ สุปินานัง มาแล้ว เฮ้ยผมกลัวมากเลยทุกคนกลัวสัญญาณจะจะขาดมากเลยอะ สุปินานัง สัมภเวสี เงาดำชัดเลย สุ สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหดูด้านล่างด้านข้างนะครับเฮ้ยเป็นป่านะทุกคน เงาดำอย่างสูงมาแอบมอง ผีมารอ อุ้ยทุกคนครับผมกลัวมากเลย ผมกลัว ว่าสัญญาณจะหลุด ดูดิทุกคนดูนะครับ ทำไมถึงเรียกบ้านคนแคะมันเตี้ยมาก มีคนอยู่ไหม ถ้ามีคนคนบอกคนนะครับ ผมมาดีนะครับเดี๋ยวผมขอขอเคลียร์คนก่อนนะทุกคนนะผมกลัวจะมีคนไร้บ้าน นะครับ โอ้โหดูต้นไทร ว่า ว่าจะมาคนแรกไม่ทันอีกแล้วนะครับ มีเงาอีกครับผมหุยเงาดำเคลื่อนไหว เงาดำตัวสูงจัดผีหุย เฮ้ย สุปินานัง สัมภเวสีจุตินังโอเคนะ รอบๆบ้านเราเคลียร์แล้วนะทุกคนไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าด้านในกันนะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณนะครับ ขอ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคน ทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้มัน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 มีหน้าผมมาวะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคน ทุกคนครับ เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมทุกคน หัว เฮ้ยคนปะครับ หัวโผล่ เห็นแวบใช่ใช่หัวโผล่ อุ้ย เดี๋ยว สุปินานัง หากคนดูเห็นเงาเห็นภาพแตกมันภาพแตกใช่ไหม ตรงนี้สัญญาณมันไม่ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจเรื่องสัญญาณนะทุกคนนะ สุปินานัง เฮ้ย เครื่องกรองน้ำยังอยู่ ขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ระวังด้วยขอบคุณครับ สัมภเวสี ทุกคนดูนะว่าหัวผมเนี่ย หัวผมเดินโขกเลยเนี่ยดูดิดูดิจะไม่ผีแคะได้ไงดูดิ เนี่ย ดู ทุกคนดูแล้วกันนะครับ เงาดำค่ะเห็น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  โอ้โห สวัสดีครับ เอาทุกคนดูแล้วกันว่าไม่ให้บ้านแคะได้ไงดูสิอ่ะดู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 เนี่ยดูเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน เดี๋ยว ดูดิหน้าต่างกับพื้นพอดีกันเลยอ่ะ เฮ้ย สุปินานัง เมื่อกี้ดวงวิญญาณท่านไหนที่ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ได้โปรดจงออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้ คนดู ได้เห็น ได้สัมผัส เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ โคตรหลอนเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ ฮะ สุปีนานาง นั่งตัวดำเฮ้ยเดี๋ยวมีเงายืนครับเอายืนหรือนั่งตกลง ตกลงให้ดียืนหรือนั่ง มีเงานั่ง นั่งอยู่ มีคนนั่ง ตรงไหนอะทุกคน ตรงไหน ตรงไหนครับตรงไหน เงานั่ง ในห้องห้องไหนอะ นั่งในห้องดำปี หวยลาวออกหนึ่งสองว้าย เฮ้ยเสียงอะไรอะ เงาดำในห้อง ในห้อง เฮ้ย ตะกี้สวัสดีพี่อันนะครับ ตะกี้ไลฟ์หายไปค่ะ ใช่ครับสัญญาณมันไม่ดี โอ้โหนี่ผมเสียวเดินเนี่ยผมเดินนี่หัวโขกโป๊กๆเลยเนี่ย เฮ้ย ว้ายทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวใครแกล้งกูวะใครแกล้งกูวะ ประตูสูง นั่งจับเข่าในห้อง เฮ้ย ใครวะ สุปินานัง วาย วายเลยเหรอ เฮ้ย เอาเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราสำรวจด้านล่างเสร็จ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองนะครับ อันนี้หุยทุกคนเฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ ห้องข้างนั่งตรงไหน พี่หนึ่ง ลอดหว่างขาเห็น ตอนนี้วันนี้ไม่ต้องลอดก็ได้ครับ เขามาให้เห็นอยู่แล้ว อันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเป็นหยกเปล่า เจ้าแม่กวนอิมทุกคน สาธุพระแม่กวนอิมขอโชคขอลาภให้คนดูด้วยเด้อ สุปินานัง โอ้ยธูปเป็นตับเลยและเทพเจ้าเต็มเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เสียงใครอะ สุปินานัง สุปินานัง ขอเชิญดวงจิตมีเงายืนครับ อะไรเนี่ย ทาอะไรทางเงาใสๆเงาครับเงาเงาตรงไหนทุกคน ทุกคนครับ บนบนบนอีกแล้ว ตรงไหนอะ อยากให้คุณหนึ่งสองบนบันไดบนบันไดเงาหายไปบนบันไดเฮ้ย ตรงไหนอะ ทุกคน ตรงนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าตรงนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะทุกคนทุกคน ผมไม่เห็นนะ เฮ้ยตรงไหนวะ สุปินานังเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเงาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคน เมื่อกี้ เมื่อกี้มีใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ล่าง เฮ้ยเดี๋ยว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  ตรงไหนวะ เฮ้ยมันมีมันเป็นประตู สองประตูเลยเหรอห้องเดียวกันเปล่า เฮ้ยเฮ้ย อ่านคอมเมนต์ก็อ่านอยู่ครับอ่านด้วยแล้วก็ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอยู่ในนี้วะ อุ้ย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  ร้อนมาก สวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบท่านนะครับ ขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมงงมากทำไมห้องนี้มีประตูสองบาน ทุกคนดู ผี ร้อนจริงหายไปแล้วใช่ครับทุกคนเดินเข้ามาเฉยเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะขอเคลียร์ทีละจุดทีละจุดก่อน ขอเคลียร์ทีละจุดละจุดก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวนะมีที่ทำน้ำร้อนด้วย สวัสดีครับคุณหนึ่งสวัสดีครับเงาอยู่ทุกที่เลยพลังงานในห้องอุ้ย โอ้โห โคตรสุดเลยทุกคน สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสีจุตินัง เฮ้ยเรายังไม่ทันเข้าห้องนี้นี่หว่า อะไรสวัสดีจ้า บันไดบันไดบันไดไหน ตรงไหน หน้าต่างบันไดเฮ้ย ยังไม่ทันได้เคลียร์อะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงา อุ้ยอุ้ย โอ้ยทุกคนครับ หัวใจผมจะวายตายแล้วตอนเนี้ย ทุกคนบอกบันไดตรงไหน โอ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงเสียงอะไรวะ กูจะไปห้องไหนก่อนดี จะไปห้องไหนก่อนดี ฮะ โอ้ย มันหายไปแล้วเหรอ สุปินานัง ทุกคนห้องนี้ไม่มีนะผมเคลียร์แล้วนะ ทุกคนครับอย่าเพิ่งวายค่ะเฮ้ยพี่อัน เฮ้ย ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณนะครับให้ผมเห็นบ้าง เมื่อกี้ผมเห็นแล้วทุกคน ผมเห็นหลายรอบแล้ววันนี้ แล้วอยากให้ดูนะครับ อยู่คนเดียว ตอนนี้ทางพี่ยุกับปอยังมาไม่ถึงนะครับสามทุ่มราตรีสิบสามจะมาไลฟ์ต่อที่นี่ ทางแอปฟ้าแล้วก็ทางบ้านแดงของเรานะครับนะวันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยผมมาไม่ไกลเท่าไหร่แต่พี่ยุกับปอเดินทางมาไกลมากนะทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ สุปินานัง นั่นไงนั่นไงตรงไหนเรา อุ้ย สาธุสาธุ เฮ้ยเฮ้ย บันไดเหรอ บันไดไหน บันไดไหนทุกคน บันไดไหน ไม่มีนะครับ ไม่มีนะผมเคลียร์ให้ดูเลยนะครับ ขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ เดี๋ยวอาจจะมีการตั้งกล้องนะครับทุกคน อุ้ย โคตรหลอนเลยทุกคน สุปินานังสุปินานัง สัมภเวสี จุตินาง ตั้งกล้องได้เลยครับตั้งกล้อง ต้องอะไรนะ บันไดบันไดอ่ะบันไดอีกแล้วบันไดอะไรอะบันไดเงาดำตรงบันได เฮ้ยทุกคน ผมว่าตรงบริเวณเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ ไม่อย่างนั้น เฮ้ย ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นคนดูจะไม่เห็นตรงนี้เยอะแน่ เอางี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องนะครับ โอเคทุกคน รอด เดี๋ยวผมตั้งกล้องเดียวเลยดีกว่านะครับเอาแชร์ให้ถึงเจ็ดร้อยคนหน่อยวันนี้ยังไม่เจ็ดร้อยคนเลยนะครับ เห็นดีนักใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะ ผมตั้งกล้องให้แล้วนะครับใครอยากจะสนับสนุนรายการนะครับอยากอยากจะสนับสนุนกล้องนะครับช่องนะครับโดเนทเข้ามาได้เลยนะเลขบัญชีผมปักหมุดไว้แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลย ใช่ตรงบันไดอ่ะ สาธุสาธุสาธุสุปินานังสุปินานังสุปินานังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ สัมภเวสีผีเล่ร่อนหรือ ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ได้โปรดจงมาปรากฏกายปรากฏร่างหรือทำอะไรก็ได้ให้คนได้เห็นข้าพเจ้าจะขอตั้งกล้องณบัดนี้สาธุ เฮ้ยทุกคน ทุกคน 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 มาแล้ว เฮ้ยเดินเข้าห้องใช่ไหม เดินเข้าห้องใช่ไหมเดี๋ยวกูบวกเลยครับทุกคนดูนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกันทุกคน เดินเข้าห้องนี้ใช่ไหม ฮะ เฮ้ย ทุกคน ไม่มี ไม่มี ไม่มีครับทุกคนทุกคนดูได้เลยทุกคนดูได้เลย ทุกคนดูได้เลย หายครับเงาดำเดินหายเข้ามาในห้องนี้ครับ หายไปไหน หายไปไหน เฮ้ยทุกคน เฮ้ย รอดวางขาใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ ตามคำของ่ายจังใช่ครับพี่อันสงสัยอยากได้บุญครับเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมจัดบุญให้อยู่อยู่อยู่หายไปไหนไม่รู้ เดินเข้ามาพอเดินตามมาหายเฉยเลย เฮ้ย โอ้โห โคตรสุดเลยทุกคน อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มาหลอก แค่มาทำให้เห็นใช่ครับ อ่ะอยากให้ผมรอดวางขาไหม เฮ้ย เหมือนคนแก่ เฮ้ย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  ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ขยับ รอดรอดรอด โอ้ยเอางี้ทุกคนครับ โอ้ยเฮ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 ้ย ไม่มีลมนะทุกคน ขยับเองได้ไง เอ้ย เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะขอลอดใต้หว่างขานะครับนะ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ย เคลียร์นะเคลียร์นะ เคลียร์นะครับ เดี๋ยวจะทำการลอดใต้หว่างขานะทุกคนนะ โอ้ย คือเมื่อกี้ว่าจะเคลียร์ห้องนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ให้เสร็จเลยเป็นตู้นะครับ ฟีบีขนลุกขนลุกมากใช่ไหมขนลุกจริงๆใช่ครับ อะไรนะถ้า ถ้าเผื่ออะไรเนี่ย เงาอยู่ในห้องน้ำเฮ้ยเงาอะไรในห้องน้ำเดี๋ยวผมดูให้ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ ทำการลอดใต้หว่างขานะครับผมเชื่อว่าทำพิธีแบบนี้ ลอดใต้หว่างขาร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เงา โผล่ใช่โผล่ตามห้องนั้นห้องนี้ห้องนี้ห้องนั้นตลอดเลยอะทุกคน <coughs> สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปินานังสุปินานังสุปินานังจิเจรุนิจิเจรุนิจิเจรุนิข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณให้ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดูได้เห็นได้สัมผัสข้าพเจ้าจะขอมองลอดใต้หว่างขาณบัดนี้ เป็นยังไงทุกคน สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสี ดวงจิตดวงวิญญาณ ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดูได้เห็น เฮ้ยหน้ามืด เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ทุกคนเห็นไหม กลัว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  เปิดพบ โลนี้ไม่ต้องรอดชัดมาก ตั้งกล้องก็เห็นแล้วครับอ๋อ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน ใช้กล้องลอดอะไรใช้กล้องลอดลอดพา เป็นไงทุกคน ไม่เห็นไม่เห็นค่ะไม่มีค่ะอ๋อไม่มีใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ ขออีกรอบนึงนะครับถ้าไม่เห็น ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับทุกคนอ่ะจิเจรุนิจิเจรุนิจิเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณให้ออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้คนดู ได้เห็นได้สัมผัสด้วยเถอะสาธุ เป็นไงทุกคน ทุกคนครับ ทุกคน ทุกคนเห็นไหม สุปีนานังสุปีนานังสุปีนานัง สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง เฮ้ยกูหน้ามืด เฮ้ย หน้ามืด ชัดมาแล้วอะไรอะ อะไรเดินผ่านอ่ามีเงาเดินไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปที่ห้องห้องไหนครับทุกคนห้องไหนซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายเดินไปทางไหนซ้ายหรือขวา เข้าห้อง เงาเดินเดินห้องฝั่งไหนครับ ฝั่งนี้พิมพ์หนึ่งฝั่งนี้พิมพ์สอง ฝั่งนี้พิมพ์หนึ่ง ฝั่งนี้พิมพ์สองซ้าย ซ้ายฝั่งนี้นะขวาฝั่งนี้นะ ซ้ายใช่ไหมซ้ายผมใช่ไหม อันนี้ซ้ายอันนี้ขวาห้องสองใช่ไหม จะเอ เฮ้ย ห้องนี้เคลียร์หรือจะเป็นห้องฝั่งนี้ หรือเป็นห้องฝั่งนี้ อุ้ย ใช่ค่ะซ้ายมือ โอ้โหย น่ากลัว น่ากลัวมาก เฮ้ยสุดร้อนเลยอะทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคน เงาใครวะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่เห็นเงาใช่ไหมทุกคนทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมผมเดินลงมา เห็นใช่ไหม โอ้ย ของแท้ค่ะสุดร้อนขอบคุณครับพี่จริยาหลบไป โอ้โห โอ้โห บวกไอ้ผมบวกไปไหนอะหัวผมโขกทำไง เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอางี้ทุกคนครับ ทุกคนครับ เนื่องจากพื้นที่มันมีไม่เยอะนะครับบ้านมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่ยุกับปอเดินทางมาถึงไหนแล้วนะครับสามทุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ลาตีสิบสามทางแอปฟ้าแล้วก็ทาง บ้านแดง YouTube นะครับนะสามทุ่มเดี๋ยวต่อจากผมไม่ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาพวกเขามากันหรือยังนะครับเพราะผมยังไม่เห็นมีรถวิ่งเข้ามาเลยนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าน่ากลัวมากสำหรับบ้านร้างต่างจังหวัดอยู่ใกล้ๆทางรถไฟนะครับนะวันนี้พี่ยุกับปอเดินทางมาไกลมากนะครับนะฝากทุกคนเข้าไปสนับสนุนฝากทุกคนเข้าไปดูหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตออกก่อนสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้นะไอ้สิ่งไหนดีเก็บไว้นะครับสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปจดไปจำมันนะครับปล่อยมันผ่านไปนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราเห็นเหมือนกันเราเจอเหมือนกันนะครับนะพี่เพื่อนท่านไหนอยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนรายการนะครับสามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้วันนี้ขออนุญาตออกก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูลูกนะครับนะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมรีบกลับบ้านเลยนะครับนะโอเคทุกคน เฮ้ยน่ากลัวมากทุกคน น่ากลัวมากนะครับ สุดยอดนะครับทุกคน นะอย่าประมาทตัวเลขนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวสามทุ่มนะครับเดี๋ยวราตรีสิบสามจะมาต่อนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเดินทางมาถึงกันหรือยังนะครับแต่น่าจะยังนะครับ ผ้าม่านขยับอุ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต ออกก่อนลาก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้จะเป็นที่ไหน อี พี หน้าจะเป็นที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเก่งมากขอบคุณครับคุณ จี โอ นะครับนะเดี๋ยวผมต้องรีบกลับดูลูกก่อนนะครับนะให้คุณแม่เลี้ยงลูกนะครับนะโอเคครับทุกคน ไปแล้ว bye bye นะครับขอบคุณนะครับอุ้ยขอบคุณมีพี่ท่านหนึ่ง donate เข้ามาผมไม่แน่ใจนะครับขอบคุณมากๆเลยพี่เพื่อนท่านไหนอยากสนับสนุนนะครับ donate เข้ามาได้เลยนะครับนะ ไปแล้วนะครับ bye bye นะครับเดี๋ยวเจอกัน location ต่างจังหวัดนะครับทุกคนนะ bye bye นะครับทุกคนขอบคุณครับวันนี้เห็นผีแล้วหูยโอเค พี่ยุไม่มีวิชาถ่ายไม่ติด <laughs> โอเคครับ bye bye ครับทุกคนสวัสดีจ้า อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปต่อกันลาตีสิบสามนะครับนะสี่ทุ่มตีล่าผีนะครับไม่รู้น้องมันไปที่ไหนนะน้องน่าจะเดินทางมาด้วยไม่ได้น้ำไกลนะครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวน้องไปลุยเดี่ยวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ bye bye สวัสดีจ้าโอ้ยแล้วครับคุณกัลยาขอบคุณครับพี่กัลยาขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับผม bye bye นะครับอุ้ย เชี่ยเงาใครวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทุกคน ผีส่งท้ายอุ้ย